สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของสยามประเทศช่องนี้รวบรวมไว้แล้วครับกับสยามนี้มีเรื่องเล่า เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรื่องราวอันเป็นตำนานของบุคคลคนหนึ่ง กับสิ่งที่เขาได้ทำเอาไว้ ยังคงปรากฏให้เห็นตราบนานเท่านาน ถนนสายนี้สองข้างทางมีต้นไม้ใหญ่ให้ความร่มรื่น มันไม่ได้เติบโตขึ้นมาเองนะครับ แต่มีคนปลูกมันขึ้น คนปลูกต้นไม้เหล่านี้ ปัจจุบันนี้เขาไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับ หากแต่ว่าเขาเป็นตำนานของคนในพื้นที่รวมถึงคนในประเทศไปแล้ว สิ่งที่เขาได้สร้างเอาไว้คืออนุสรณ์แสดงถึงความเห็นคุณค่าของการปลูกต้นไม้ เป็นแบบอย่างที่ดีของเยาวชนและบุคคลทั่วไป แม้สิ่งที่เขาทำในตอนแรกจะถูกมองข้าม เห็นว่าเป็นเรื่องบ้ามากกับการคิดปลูกต้นไม้นับล้านล้านต้น แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับเสมือนเป็นแรงผลักดันให้เขายังคงเดินหน้าปลูกต้นไม้ต่อไป กระทั่งทุกวันนี้คือประจักษ์พยานความตั้งใจ ที่เขาได้ทำเอาไว้ให้กับผู้คนได้เห็น นั่นคือร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ได้มีอากาศบริสุทธิ์จากการคายออกซิเจนของต้นไม้ที่เขาลงแรงปลูกมันขึ้นมาด้วยความตั้งใจ ขอคารวะหัวใจอันงดงามของร้อยตรีวิชัย สุริยุทธ์หรือที่เรารู้จักกันในนามของดาบวิชัยคนบ้าปลูกต้นไม้ ถนนสายนี้คือถนนต้นตาล อุดมพรพิสัยปางกู่ศรีสะเกษและที่นี่คืออนุสาวรีย์ของเขาครับ คนบ้าปลูกต้นไม้ ดาบวิชัย